นี่แม่ แม่ตาบอดนะไม่ได้เป็นใบ้ซะหน่อยอยากกินอะไรก็ไปซื้อกินเองสิ
ต่อ ในชีวิตแม่น่ะ ก็มีแต่ต่อคนเดียวนะลูก ถ้าลูกไม่ให้แม่มาหาลูก แล้วจะให้แม่ไปหาใครล่ะ
คุณจูน ถ้าวันหลังเขามาตามหาผมอีกเนี่ยบอกว่าผมไม่อยู่นะ
ได้ครับ
ไปครับแม่
คุณจูน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แม่ผู้จัดการต่อมาหานะครับแต่ดูเหมือนว่าแกไม่ชอบหน้าแม่แกเท่าไหร่ เวลาแม่แกมาหาเนี่ยก็จะโวยวายแล้วก็ไล่กลับไปตลอดเลยครับ สงสัยว่าจะอายที่มีแม่ตาบอดเนี่ยครับ ป้าแกมีลูกชายแบบนี้เนี่ย คงจะเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะครับ
ขอบใจมากนะ
ครับ
เอาแม่ อยากกินอะไรก็ไปซื้อเองร้านสะดวกซื้ออยู่ข้างหน้านู่น เอา
ต่อ แม่มองไม่เห็นนะลูก แล้ว แม่ต้องให้เขาเท่าไหร่อ่ะ แล้ว เขาจะทอน ให้แม่เท่าไหร่ แม่ไม่รู้เลยนะลูกต่อ
แม่ แม่นี่น่ารำคาญจริงเลยนะ ผมบอกแม่กี่ครั้งแล้วว่าให้รูปดูนี่ รูปดู ถ้าเกิดว่ามีลายน้ำเนี่ยคือแบงค์พัน แล้วถ้ารูปดูถ้าเกิดว่ามันลื่นๆเนี่ยคือแบงค์ห้าสิบหรือแบงค์ยี่สิบเข้าใจไหม ไปได้แล้ว
ผู้จัดการต่อ นี่คุณทำแบบนี้กับแม่คุณได้ไงเนี่ย ถ้าเขาเป็นคนปกตินะฉันจะไม่ว่าเลยแต่นี่เขาตาบอดเขามองไม่เห็น ทำไมคุณไม่ดูแลเขาบ้างล่ะนี่คุณเป็นลูกภาษาอะไรเนี่ย
เออบอสครับ อย่าช่วยเขานะครับ
นี่คุณคนที่ล้มอยู่นั่นแม่คุณนะ จอยเอ่อ คุณป้าคะคุณป้าคุณป้าคะ นี่ค่ะ ค่อยๆนะคะ ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะเจ็บตรงไหนไหมคะ คุณป้า คุณป้ามองไม่เห็นแบบนี้เนี่ยทำไมไม่ให้ลูกชายช่วยล่ะคะ ลูกคุณป้านี่มันใจร้ายใจ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าขืนคุณยังไม่หยุดแล้วก็ อย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจนะ
ฉันขอโทษค่ะคุณป้า
อย่ามาพูดถึงลูกฉันแบบนี้อีก
ผู้จัดการต่อ ถ้าฉันยังเห็นคุณทำพฤติกรรมแบบนั้นกับแม่คุณอีกนะ เรื่องเลื่อนตำแหน่งของคุณเนี่ยฉันคงต้องพิจารณาใหม่นะคะ
บอสครับคือ
ฉันไม่อยากฟังไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละไปทำงานได้แล้ว
ครับ
ที่ฉันเรียกทุกคนมาประชุมในวันนี้เนี่ยก็เพราะว่า
ฮัลโหลครับว่า อะไรนะครับแม่ผมหายตัวไป
ทุกคนเลื่อนการประชุมออกไปก่อนนะ มานี่ คุณคะ คุณเคยเห็นผู้หญิงในภาพนี้ไหมคะเขาถือไม้เท้าด้วยนะคะ
อ๋อ ไม่เคยเห็นครับ
ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะ เอ่อเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะเขาถือไม้เท้าด้วยนะคะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยเหรอคะ
เคยเห็นนะ
เคยเห็นไหมคะ
พี่ครับพี่เคยเห็นผู้หญิงในรูปนี้ไหมครับ
ไม่เคยเห็นนะครับ
บอสครับเจอแม่ผมไหมครับ
ไม่เจอเลยอ่ะละแวกนั้นฉันก็ตามหาหมดแล้วนะ
หายไปไหนเนี่ย แม่ แม่ แม่หายไปไหนอะ
ต่อนี่นายตื่นแล้วเหรอ เป็นไงบ้างอะ
เออ บอสครับ แม่ผมเหรอครับ หาแม่ผมเจอหรือยังครับ
อ๋อ เจอแล้วล่ะ ตอนนี้เนี่ยฉันให้คนไปส่งที่บ้านแล้ว นายไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ขอบคุณบอสมากเลยนะครับ
จ้ะ เอ่อ ต่อ ฉันถามอะไรนายอย่างหนึ่งสิ ทั้งที่นายเป็นห่วงแม่นายขนาดนี้ แล้วทำไมต่อหน้าคนอื่นเนี่ย นายถึงใจร้ายกับแม่นายจังเลยล่ะ
แม่ตาบอดนะ ไม่ได้เป็นใบ้ซะหน่อย อยากกินอะไรก็ไปซื้อกินเองสิ อยากกินอะไรก็ไปซื้อเอง ร้านสะดวกซื้ออยู่ข้างหน้านู่น แล้วถ้าลูบดู ถ้าเกิดว่ามันลื่นๆเนี่ย คือแบงค์ห้าสิบหรือแบงค์ยี่สิบเข้าใจไหมเออผู้จัดการครับ อย่าช่วยเขานะครับ ที่จริงแล้ว ผมตรวจพบเนื้อร้ายในสมองครับ หมอบอกว่า ผมอยู่ได้เต็มที่หกเดือน ผมกลัววันนั้นจะมาถึง ผมกลัวแม่ผมจะใช้ชีวิตด้วยตัวเองไม่ได้ ผมก็เลยต้องทำแบบนั้น ทุกครั้งที่ผมทำแบบนั้น ผมก็รู้สึกว่าตัวเองเจ็บ แต่ผมไม่รู้ผมจะทำยังไงแล้วครับบอส
ไม่เป็นไรนะ งั้นนายพักผ่อนเถอะนะ
ครับ
คุณแม่ คุณแม่คะ ลุกขึ้นก่อนค่ะ นั่งก่อนนะคะ เป็นไงบ้างคะ เจ็บตรงไหนไหม นี่ คุณแม่จะรีบไปไหนคะ
วันเนี้ย เป็นวันเกิดของต่อ แม่อยากไปทำกับข้าว เพื่อไปทำบุญที่วัด หนูน่ะ เป็นคนอื่น แม่จะรบกวนหนูทุกเรื่อง แม่ก็เกรงใจนะลูก
อ่า คุณแม่คะ อันที่จริงเนี่ยหนูกับต่อคบกันมาสักพักแล้วนะคะ แต่ว่า ต่อเขาน่าจะยังไม่ได้บอกคุณแม่ค่ะ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าหนูเป็นลูกสะใภ้คุณแม่นะคะ ต่อไปนี้คุณแม่ไม่ต้องเกรงใจหนูเลยค่ะ แม่สามี ก็เหมือนแม่แท้ๆของหนู หนูจะดูแลแม่แทนต่อเองนะคะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันจะดูแลแม่คุณเอง
หนูน่ะ เป็นคนสวย แถมยังใจดีกับแม่อีกนะลูก
ก็หนูรักแม่นี่คะ แม่คะ งั้นเอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะรีบไปทำกับข้าว แล้วเราไปทำบุญให้ต่อกันนะคะ รอหนูแป๊บนึงนะคะ รอหนูสักครู่ค่ะ
ลูกต่อ ถึงลูกจะไม่ได้อยู่กับแม่แล้ว แต่แม่ก็ไม่ขาดความอบอุ่นนะ เพราะแม่มีขวัญมาเติมเต็มให้แม่ หนูขวัญน่ะ เขาดีกับแม่มากนะลูก ลูกต่อ ลูกอยู่บนฟ้า ไม่ต้องห่วงแม่นะลูก ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกนะลูก